โอ้ พี่น้อง โอ้ เป็นตามันเลย ปลา
เป็นตาแซ่บ
ปลายอน
ลงกับปลาสุกพร้อมกันเด้
โอ้ ใส่ลงไปเลย ปลามันสุกง่ายอยู่เนาะ
แม่น
แกงส้มปลายอน โอ้โห โอ้โห แม่ พูดนะ พี่น้องมึง เอานี่ เออ ใส่กลางบ่มีดอก
กินแบบง่ายๆ เด้
พี่น้อง อุ้ย ส่วนนี่ พูดนะ
แล้วตอนปลา
ยายหลอนเฮ็ดหยังอีกเนาะ อยู่หลังครัวเนาะ
ว้าย ว่าสิแกงส้มปลายอน ได้ปลายอนมานี่ สิแกงสู่ลูกกินนี่นะ
ปลายอนพี่น้อง อุ้ยเป็นตามันนี่เนาะแม่เนาะ
เออ
ไข่อยู่แม่
บ่ บ่ไข่
โอ้ บ่ไข่ แต่ว่ามันก็มันนี่พี่น้อง ปลายอน
แม่น
แกงใส่หยังนี่
แกงใส่หมากอีหุ่มกับอันดอกแค
หมากอีหุ่ม
แม่น
ภาษากลางเอิ้นว่าหยัง
มะลุม
มะลุมเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ มะลุมเพิ่นว่า เออ แล้วก็แกงใส่ดอกแคบ่
ดอกแค
ดอกแค ผักชี ผักนางตูเนาะ
หายไข้เด้ ดอกแคนั่น
เออ ดอกแคน่ะบ่
หายหวัดเพิ่นว่า
กินดอกแคแล้วคนมันจะสิได้แคกันดีๆ เออ เอา แกงเลยแม่
มา เติม
ใส่หยังเนี่ย
ขนอก่อนและแกงส้มผัก
อ๋อ ใส่ขนอ โอ้ เดือดเลยตัวน้ำ
แม่น
นี่ตำอะไรบ่
ตำพริกหอมตะไคร้
แกงส้มแม่นบ่
แม่น เอา นี่แหละ เพิ่นว่าแกงส้มมะลุม แกงส้มมะลุมเพิ่นว่า เอาปลาร้า
น้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ไป
มันสิส้มบ่ล่ะแม่
ส้ม
มันบ่ใส่บักขามนำบ่
บ่
นะพี่น้อง สูตรเด็ดคือกันบ่ครับ เอามาตั้งแกงส้มมันบ่
ไก่ก่อน
แกงส้ม
ปลาก่อน สิเอาผักลง เพราะว่ามันสิสุกพร้อมกัน ปลานี่
เอาหยังก่อนลง เอาผักลงก่อนบ่
บ่ สิเอาอันนี้ละลงก่อน
บ่เอาอันนี้ลงก่อน
ผักอีลุ่มบ่
จากนั้นแล้วเจ้าเอาสูตรเจ๊หลอนเลย สูตรเจ๊หลอนเลย
มันก็สิสุกพร้อมกันกับปลา แต่ปลามันก็สิเป็น
เอาเทลงแม่ เทลงรถ
อ๋อ เสีย เสียจ้ะ
อ๋อ พี่น้อง โอ้ เป็นตามันเลย ปลา
เป็นตาแซ่บ
ปลายอน สูตรบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเอาเครื่องลงก่อน
หลังครัวคือเก่าว่าซั่น ใส่
รสดี
รสดีลงไป
ใส่ผงนัวลงไป แนวแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเห็นบ่
แม่น ตัวนี้ก็ใส่มะรุมลงไปเด้ มะรุมกับปลาสุกพร้อมกันเด้
โอ้ ใส่ลงไปเลย ปลามันสุกง่ายอยู่เนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง ผักมะรุม เว้าไทยเด้
<laughs> ผักมะรุม
ผักมะรุม บ้านผมเอิ้นผักอีหุ่มเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันเป็นหมากมัน หมากมันเนาะ
หมากมันแกงแซ่บเด้
หมากมันแกงแซ่บพี่น้อง นี่คือว่าครั้งแรกเนาะ แกงให้พี่น้องได้เห็นนำมื้อนี้นะครับ ผู้ใดเคยแกงกินก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดก็เบิ่งก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายหลอนนำแน่ครับพี่น้อง มื้อนี้ฝน เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่
คนบ่ได้ได้ปลา
แต่ผักอีหุ่มนี่เฮาสิลอกมาก่อนเด้เนาะ
แม่น
มันเป็นหน่วยยาว
เออ นั่นแหละ พอดีแกง
ผักอีหุ่มนี่ ใบก็เอามานึ่งกินได้พี่น้อง นึ่งกินกับปลา นึ่งกินกับหลายอย่างเนาะ
นั่น หมดแล้วบัดนี้ เอาดอกแคใส่พี่น้องบัดนี้ สุกหน่อยก็ได้กิน
ใส่ดอกแคพี่น้อง มันจะเป็นแกงส้มบ่ล่ะ
เป็น
ก็ยังคิดอยู่ว่ามันคือสิส้มบ่
เบิ่งสิมันสิส้มไปลอยแกงโอ้ยหอม
ยายว่าบ่ต้องใส่บักขามได้แล้ววะ
บ่ได้ใส่ได้ แต่โอ้ น้ำมาหลายแต่บัดนี้ ฮ้อน ต้องใส่ช้อนหน่อย
เอ๊ะ นัวอยู่แม่ ผักชีลงไป ตามด้วยตบท้ายคือผักนางตู่ครับ
แมงลัก ผักแมงลัก
ครับ
อ๋อ ซีมซอยนี่เด้อ รสชาติ
ซิมก่อน
เอาเลย
ซิมก่อนพี่น้อง
เอาสิตักให้
ส้มอยู่นิด
ๆ กันมันมานำหมากอันนี้นะ นานมันก็หอม สุกเลยเด้
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
เอา พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง โอ้ แกงส้มปลายอน โอ้โห โอ้โห แม่ พูดนะ ผักอีหุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับ เรียบร้อยพี่น้อง ฝีมือยายหลอน แกงปลายอน แกงส้มนั่นแม่นเนาะคุณเนาะ พี่น้อง
แม่น
แกงส้มปลายอนใส่ผัก หมากเนาะ หมากอีหุ่มพี่น้อง หรือว่าหมากหยังก็ภาษากลาง
หมากมะรุม
หมากมะรุมพี่น้อง กับดอกแคผักชีเนาะ เอาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน
มา มาพี่น้อง
คือแดดไล่นะแม่
ฮ้อนๆ ได้นี่
นั่นนี่ได้ฝีมือเจ้าของ ส้มไปเลยเนาะ
ส้มไปลอยเลย
ปลามันพี่น้อง แดดเลย
แดดก็บ่ฮ้อนย้อนดอก
มัน
แซ่บคัก
แซ่บไปดีเว้ย แดดเลย <laughs> ฮ้อนบ่แม่
บ่ บ่ฮ้อน เพิ่งกินเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มีก้างหลายบ่น้อนี่ โอ้ พี่น้อง เบิ่งเด้อเนื้อปลา โอ้ย มัน
ก็จะหั่นกับปิ้งกับตำถั่วผัก
ปลาเนาะ
แกงมันก็แซ่บ น้ำผักแล้วมัน
แกงแต่ว่าส้มมันบ่ส้มแฮงนะพี่น้อง เป็นส้ม ส้มไปเลยส่ำหนึ่งนะ
แนวอะไรบางอีห่มมันส้มอร่อย
นะ แต่ว่าเนื้อมันอ่อนเนาะ ปลาเนาะ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
เป็นหวัดคักเว้ย
ร่องกลาง
แซ่บ ก้างบ่มีได้ปลานี่
ระวัง
มีแต่ก้างทั้งกลาง ก้างทั้งขอบบ่มี
มันดีแฮง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง อย่าว่าบ่มีก้างนะ อยู่หม่องหลังมันนะ อยู่สัน
ดอกแคไปใส่เบิดแล้วบัดนี้
<laughs> เปื่อยใส่กันเบิดเลยพี่น้อง มึงนี่เนาะ ได้ เอาบ่วงมา ยายพี่น้อง มันดีแฮงปลานี่วะ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วเว้ย ปลานี่
มันกินง่ายนะ
เมนูกินฮอดบ้านได้นี่นะ
ปลาน่ะจังกินยาก ปลากดน่ะมันมีก้าง ปลานี่มันบ่มีก้างได้นี่
มันมันแฮงปลาเนี่ย ส้มไปเลยพี่น้อง
เป็นหวัด
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย
นี่ เป็นกินค่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
กินดอกแคแก้หวัดก่อน
นี่ตัวปลา สูนแฮงบ่ได้ มันเปื่อย ปลา ถืกใจยายหลอนแฮงเนาะ โอ้ย ผัก
ปลานี่มันๆ ตั๊ว ทั้งแกงใส่ผัก ทั้งแกง ทั้งกะปิ
คันเว้าเรื่องเนื้อบ่ปานใดพี่น้อง บ่ อัน คันว่าถืก คันเว้าเรื่องปลานี่ถูกใจยายหลอนเลย
แม่นอยู่
กินง่าย
มั่งใส่โลดแล้ว
พี่น้องมา เอานี่ เออ ใส่กลางบ่มีดอก
กินแบบง่ายๆ เด้
พี่น้อง อุ้ย ส่วนนี่ พุ่นน่ะ
แล้วตอนปลา <coughs> แซ่บก็
มันหลาย ไหวอยู่ใหญ่
ไหวอยู่ มันแหดคอ มันหยัง
มันมัน มันพี่น้อง
มันว่าซั่นบ่ โอ้ย มันสิแม่น
สดหลายๆ ใหญ่ มันเห็นบ่ มันแฮง ปลายังคือมันนะ มันเงียบๆ เลย
ปลาย่อนมันมันตั๊ว
ก็ยังเขาบ่ทันอันอยู่ เขาก็กำลังตั้งท้อง คือปลาคือมันไว้แท้ <laughs> เนาะ เขาบ่ทันมันอยู่ แซ่บแฮงพี่น้อง ลองเบิ่ง แล้วมาแกงใส่นี่ มันสิว่าบ่ส้มคักดอก
เป็นหวัด
ส้มส่ำหนึ่งนะ
โอ้ย ขออนุญาตไว้คั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดแห้ง น้ำมูกไหล
ฝนตก ใครอยู่บ่เป็นอำเภอ
เป็นจังหวัด
เป็นหวัดเด้
เป็นจังหวัด บ่ได้เป็นอำเภอ
มันแห้ง มันอีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่านะ มันเงียบๆเลยปลาเนี่ย ปิ้งคือจะคักเว้ยเนาะ เอาไว้ มันพี่น้อง นี่ได้ไหม ได้กินน้ำเหรอเจ้า นี่ มันพี่น้อง ปลามัน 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 กินอีกบ่ได้เนี่ย พี่น้อง ไอพี่น้อง มันแซ่บแซ่บ แกงปลายอนใส่ผักอีอัน ใส่หมากอีหุ่มพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บของแท้พี่น้อง เอาก็ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ปลามันหลายพี่น้อง ยายหลอนเลยแหดคอ แดดมาพอดี เอา คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ